นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร กล่าวถึงกรณีกระแสข่าวที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเรียกรับผลประโยชน์ ในคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 โดยจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบหรือไม่นั้น การที่พรรคจะตั้งกรรมการสอบจะต้องมีจุดเริ่มต้นว่าเป็นใคร เพราะการจะตั้งสอบทั้งพรรคนั้นกระทำไม่ได้ ส่วนที่มีการพูดชื่อคณะกรรมาธิการผ่านสื่อ ต้องดูว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้ามีจริงต้องเข้าไปแก้ไข และขณะนี้มีผู้ร้องเรียนเรื่องไปยังนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว หากให้ฝ่ายค้านไปตั้งกรรมการสอบอีก เกรงว่าจะเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อน นอกจากนี้ผู้นำฝ่ายค้านยังกล่าวถึงกรณีที่มีการจับกุมนายพริษฐ์ ชิวารักษ์ หนึ่งในแกนนำนักศึกษาว่า เรื่องดังกล่าวต้องดูที่ข้อกฎหมาย แต่กังวลว่าอาจจะเป็นการตอบโต้กันหรือไม่ เพราะนายพริษฐ์เป็นผู้ที่เคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างหนักหน่วง และมีการจับกุมนักศึกษาในช่วงก่อนหน้านี้ จึงต้องดูว่าการจับกุมตามข้อหาความผิดอาญามาตรา 116 อยู่ในขอบข่ายหรือไม่ แต่เมื่อมีหมายจับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องดำเนินการ ซึ่งทางภาครัฐต้องพิจารณาเรื่องข้อกฎหมายให้อย่างถ่องแท้ ส่วนสถานการณ์จะบานปลายหรือไม่นั้น ไม่สามารถบอกได้ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก็เป็นลักษณะคล้ายๆกัน ซึ่งส่วนตัวไม่อยากให้เกิดขึ้น และตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี รับปากไว้ว่าจะรับฟังกลุ่มนักศึกษา แต่การกระทำนั้นยังไม่เกิดขึ้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินการจับกุมนักศึกษา จึงอยากให้ระมัดระวัง และขออย่าให้มองผู้เห็นต่างเป็นศัตรู เพราะจะทำให้เกิดปัญหาบานปลายในอนาคต รัฐบาลต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้สถานการณ์เรียบร้อยและเบาบางลง และรับฟังประชาชนมากขึ้น